One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ สี่ เรื่องจำนวนจริงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ Real number ก็คือจำนวนจริงนะคะจำนวนจริงก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือ ทศนิยมซ้ำกับทศนิยมไม่ซ้ำ ทศนิยมซ้ำก็ตัวอย่างเช่น ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า แล้วก็ซ้ำไปเรื่อยๆ เราก็จะอ่านเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า ซ้ำนะคะ แล้วก็เราสามารถเขียนได้เป็น ศูนย์จุดเก้า และถ้าซ้ำเราก็ใส่จุดข้างบนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ทศนิยมเลขเก้านี้เป็นจะซ้ำกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง เช่น ศูนย์จุด หนึ่งสองห้าแปด หนึ่งสองห้าแปด เราก็สามารถเขียนได้เป็น เราจะอ่านได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าแปด หนึ่งสองห้าแปด ซ้ำนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น ศูนย์จุด หนึ่งสองห้าแปด ถ้า ทศนิยมซ้ำกันสี่ตัวไปเรื่อยๆนะคะ ให้เราใส่จุดข้างบนตัวเลขเฉพาะตั้งตัวแรกกับตัวท้ายนะคะ อ่ะ ต่อไป ทศนิยมซ้ำก็ก็คือจำนวนตรรกยะนะคะ ก็จะมีสามแบบก็คือจำนวนเต็ม เศษส่วน ทศนิยมซ้ำ จำนวนเต็มก็จะมีสามแบบก็คือจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มศูนย์ แล้วก็จำนวนเต็มลบนะคะ จำนวนเต็มบวก ก็จะมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆ แล้วก็ จำนวนเต็มศูนย์นะคะ ก็จะมีแค่เลขศูนย์ตัวเดียว แล้วก็จำนวนเต็มลบก็จะมีตั้งแต่ติดลบหนึ่ง ติดลบสอง ติดลบสามไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไป ข้อแบบที่สอง เศษส่วน เศษส่วนก็จะมีสามแบบนะคะ หนึ่ง เศษส่วนแท้ เศษส่วนเกิน จำนวนคละ เศษส่วนแท้ เช่น เช่น สองส่วนสาม เพราะว่าเศษส่วนแท้จะมี ตัวเศษ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ แต่ถ้าเป็นเศษส่วนเกิน ก็อาจจะเป็น สี่ส่วนสี่ หรือว่า เก้าส่วนหก เพราะว่าเศษส่วนเกินตัว ตัวเศษกับตัวส่วนอาจจะเท่ากันก็ได้ หรือว่าตัวเศษอาจจะมากกว่าตัวส่วนก็ได้นะคะ และจำนวนคละ เช่น หนึ่งเศษ สองส่วนห้า ก็จะมี ทั้งจำนวนเต็มทั้งเศษส่วนแท้นะคะ เขาเรียกว่าจำนวนคละค่ะ ต่อไปทศนิยมซ้ำ ก็เหมือนที่อธิบายไปเหมือนตัวอย่างข้างบนนะคะ ข้อต่อไปทศนิยมไม่ซ้ำ ก็คือจำนวนอตรรกยะ เช่น พายมีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ รูทสองมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ รูทสามมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง รูทห้ามีค่าประมาณ สองจุดสองสามหก แล้วก็ตัวนี้ก็คือค่าฟรีนะคะ ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด หรือเขาเรียกว่าอัตราส่วนทองคำนะคะ แล้วก็ตัว e นี้ก็จะมีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด ซึ่งทั้งหกอันนี้นะคะ ทั้งหกอันนี้ก็คือ ค่าประมาณ ถ้าค่าประมาณนะคะ เขาจะเรียกว่าจำนวนอตรรกยะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย